มาหลงรักเสน่ห์มวยไทยซ้อมมวยไทยจนร่างกายผอมแล้วก็แข็งแกร่งขึ้นนะครับ
วันนี้มาเจอกับแรมโบ้นะครับ ชื่อแรมโบ้แต่ว่าสไตล์มวยนี้เป็นมวยสไตล์ฝีมือ
อาจจะลืมนะครับแรมโบ้ รูปแบบแบบโกรฟแบบนี้นวมเปิดครับต้องกำมือนะครับ ก็คงไม่มีเจตนาที่จะเอามือไปจิ้มหน้าจิ้มตานะครับสปิริตนักมวยนะครับอาจจะเผลอนะครับ
แข้งซ้ายดูดีครับ
วันนี้นวมเปิดครับ
แหม่ทรงผมสวยซะด้วยครับอาเมดฮุเซนครับบริเวณข้างขวาครับ ไถมาเป็นรูปดาวครับ มาดูกันครับว่าจะละเลงเลือดกันยกไหน สำหรับคู่นี้ แรมโบ้นี่ปัจจุบันเป็นแชมป์ประเทศไทยโอ้โหหมัดขวาสวยครับ
อุ้ย สายย่อไปนิดนึงครับอาเมด
พยายามจิ้มลำตัวครับอาเมดฮุเซน เข้ามาฟันศอกเริ่มจะรำศอกมาแล้วครับแรมโบ้ครับ หนุ่มจากศรีสะเกษครับ ทุเรียนภูเขาไฟเขาบอกว่าอร่อยดีนักแลครับพอๆกับกำปั้นและเข่าของแรมโบ้ครับ
นะฮุสเซนก็ไม่กลัวนะครับ กะลุยกะแรกเลยครับซื้อด้วยกำปั้นเหมือนกันครับ
มีสะบัดศอกตลอดนะครับแรมโบ้
ก็ศอกซ้ายหน้ายื่นไว้แล้วครับ รอจังหวะสอง ชื่อแรมโบ้ก็จริงแต่ว่าเป็นมวยฝีมือนะครับ สับล่างไว้เรื่อยครับเตะให้พะวงไปก่อนครับ เตะให้เจ็บเตะให้ช้ำเตะให้ยอกครับ
โอ้ยศอกขวาครับเต็มๆครับอาเมดฮุเซนโดน ยังไม่เป็นไรครับเลือดยังไม่มา โอ้แลกอาวุธกันสนุกเลยครับคู่นี้ คนหนึ่งมีหมัดอีกคนมีแข้งครับ อือหือแข้งขวา กระโดดต่อยเลยครับอาเมดฮุเซน แม่พยายามเจาะฐานล่างเลยครับแรมโบ้
เจาะคืนเหมือนกันครับฮุสเซนยังไม่ถึงครับมา อย่าไปเล่นฝีมือกับแรมโบ้นะครับ ถ้าลุยต้องลุยเลยครับ
เดือดครับวันนี้ในรูปแบบของละเลงเลือดครับ จับตาจ้องมองจอทีวีให้ดีครับเลือดจะมาตอนไหนวินาทีไหน โอ้โหหมุนศอกกลับครับโอ้คึกเลยครับยกนี้ครับอาเมดฮุเซน
พร้อมจะปล่อยของแล้วนะครับเอาครับเอาครับแรกแล้ว
โอ้โห
ไม่สนแล้วครับ ยกแรกโดนไปเต็มกำปั้นเลยครับ
แม่จะประมาทไม่ได้นะครับแรมโบ้ครับนะครับผู้กองยอดได้ยืนลุ้นอยู่ที่มุมครับ ลุ้นสิทธิ์รักครับวันนี้อ้าวสับไปครับบริเวณด้านล่าง ยิงหมัดขวาไม่โดน โอ้โหบิดมาจากกระชากแต่ยังไม่มีเหลี่ยมครับ
ก็สู้ดีเหลือเกินครับทางด้านของอาเมดฮุสเซน นักสู้จากไอร์แลนด์เหนือนะครับ
โอ้เจอแข้งขวานี่ลูกหนูขึ้นเลยครับบริเวณชายโครงซ้าย โอ้ดึงศอกกลับครับ โชว์ศิลปะเลยครับ แรมโบ้ โอ้โหแต่ว่าเหวี่ยงฮุกซ้ายนี่น่ากลัว โอ้ยังมีลูกฮึดอยู่ตลอดครับอาเมดฮุสเซน
โอ้โหเตะขวาแต่ละดอก เตะขวาต่อยขวานะครับแรมโบ้
แม่ยังปราบพยศอาเมดฮุสเซนไม่ได้ครับแรมโบ้ค่อยๆเข้าไปครับโอ้เจาะไปครับบริเวณพับนอก ให้มันเสียจังหวะให้เสียสมาธิครับ
อืมดูชายโครงด้านซ้ายนะครับ กล้ามเนื้อเป็น ก้อนๆจุกขึ้นเป็นลูกหนูอย่างที่คุณมารุตเรียนไว้ครับ
แม่แต่ก็ว่าสู้สุดฤทธิ์เลยครับอาเมดฮุสเซน ไม่ยอมโดนอยู่ฝ่ายเดียวครับ ขยับเข้าไปแรมโบ้ว่ายังไงศอกขวา
อ่าเป็น เป็นเรื่องดีครับต้องคืนนะครับ รับอยู่ข้างเดียวเดี๋ยวจุกครับโอ้ยโยนเข้าลอยเข้าไปครับมา
แม่ตอนนี้มาเป็นแรมโบ้โชว์แล้วล่ะครับ เลือกออกเลย ยับซ้ายนำเข้าไป แม่เหมือนจะเครื่องช็อตไปหรือเปล่าครับอาเมดฮุสเซน
เจ้าเพชรครับเพื่อนร่วมค่ายครับ ยกให้สองไลท์เลยครับ
ติดมุมอยู่ครับ เหมือนจะช้าลงไปเลยครับอาเมดฮุสเซนครับ
โอ้โหโดนแข้งแต่ละดอกโดนเข่าแต่ละเม็ดนี่เนื้อเนื้อทั้งนั้นนะครับ เริ่มช้าลงแล้วครับอาครับ โอ้โหขวาแต่ละดอก
โอ้ไอร์แลนด์เหนือ โอ้ก็สู้สุดฤทธิ์เลยครับมาแล้วครับดูต้นยกอ้าวโอ้เจอศอกครับลูกนี้ แม่หันมามองเลยครับ ไปพลาดโดนครับก็โดนจริงเลยครับ อือหมุนไปหมุนมานี่เจอศอกของแรมโบ้ครับ
ผู้กองยอดยกไลท์ให้เลยครับ จะเล่นเข่าลอยนะครับ
เดี๋ยวดูครับขำฟันเลยครับตอนนี้แรมโบ้ หลังจากที่ได้นับมาด้วยลูกศอกครับ
ปลดล็อกได้แล้วนะครับสบายใจขึ้นแล้วครับอ่าครับแต่อย่าประมาทนะครับหมัดมวยอ่าโดนฮุกขวาครับ สู้ดีเหลือเกินครับทางด้านของอาเมดฮุสเซน
ยืนนิ่งๆรอแล้วครับแรมโบ้ค่อยๆขยับค่อยๆเบียดเข้าไปโยนเข่า แหมอย่าก่อเชือกครับ อย่าโอ้ยมาแล้วครับเลือดครับบริเวณตาซ้ายครับ ใต้ตาครับ
ก็โดนสะสมไปเยอะแล้วครับ
อือหื อ
บวมเป่งพอโดนเยอะๆก็แตกปริแล้วครับตอนนี้
แม่แตกจนได้ครับมาแตกในยกสุดท้ายนะครับอาเมดฮุเซนครับละเลงเลือดไปแล้ว รอตามจังหวะแล้วครับแรมโบ้ครับดูครับ ไม่ได้เร่งอะไรมากมาย อยู่ที่อาเมดฮุเซนเลยครับ เจอแข้งขวาอีก อืมต้องยกกาดสูงเลยครับมีแผลแตกนี้ต้องระมัดระวังเลย อือหือเหวี่ยงหมัดกับหลัง
เกือบไปแล้วครับแรมโบ้ โอ้จับคอกดลงมายัง ยังมุดหนีออกมาได้นะครับ มีลูกถีบนำร่องมาก่อนครับเดินถีบไปเรื่อย ถีบอีกแล้วครับแม่โอ้ยตากล้องผมแม
เอาตากล้องครับตากล้อง่
ต้องระวังครับต้องระวังครับแม่นี่เผลอไม่ได้จริงๆครับ โอ้โหอันตรายครับ กล้องนี่น้ำหนักประมาณ เจ็ดแปด กิโลนะครับต้องแบกอยู่บนบ่านะครับ แม่มือนี่ห้ามหลุดจากเชือกเลยครับ โอ้โหเกือบเป็นช็อตเห็ดช็อตฮาไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ไล่ถีบรอบเวทีแล้วนะครับเอามาอีกแล้วครับมุมเดิมนะครับมือซ้ายต้องจับไว้ครับมือตากล้อง
โอ้พาทัวร์รอบเวทีนะครับตอนนี้แรมโบ้ นี่ครับทั้งถีบทั้งเตะนะครับอาเมดฮุเซนไม่รู้จะทำยังไงเลยครับ เข้าไปก็เจอแข้งตลอดแหมกรรมการต้องเบรกครับให้พี่หมอดูหน่อยครับ
อืมสองแผลเลยครับ
โอ้โห
หน้าผากด้วยใต้เบ้าตาด้วยพี่หมอบอกพอครับไม่ไหวครับ
ไม่ได้ครับ
ก็ยัง
โอ้เจอศอกลูกนี้ตาลอยเลยครับชูมือเลยแรมโบ้ นี่ครับหลังจากนั้นก็ถล่มครับไล่ถล่มศอกครับ ทั้งงัดทั้งสับ แม่ลูกนี้ครับตากล้องครับวิดจะร่วงครับ โชคดีที่มือเร็วครับ